สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสจ้า พี่น้องตื่นขึ้นมาบ่มีหยังค่ะ นำกาแฟก่อนอันดับแรกจ้า ตื่นเช้ามาดื่มกาแฟกันหรือยังคะ มื้อนี้มี เขาเรียกอีหยังอ่ะ โรช็อกโกแลตจ้า แล้วก็เขาเอิ้นขนมโบราณน่ะ ขนมอีหยัง ไข่หงส์พะจ้ะ สามีใส่ติดกระเป๋ามาเมื่อคืน ข้อยก็เลยใส่ตู้เย็นไว้ ข้อยก็เลยมากิน ทั้งแข็งทั้งเหนียวจ้า <laughs> แข็งๆ เหนียวๆ บ่ได้อุ่นจ้า กินเลยจ้า มันก็สิหอมงาเด้พี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นขนมอีหยังหือ แม่นไข่หงส์บ่ ข้อยบ่แน่ใจ ผู้ใดฮู้ก็บอกข้อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ข้อยคิดว่าไข่หงส์แน่นอน มันแม่นบ่ล่ะหือ บ่รู้คือกันเด้อ บอกแหน่เด้อจ้า กินกับอันไส้มันก็สิเป็นบักถั่วเหลืองเนาะพี่น้อง บักถั่วเหลืองที่เขาเจ้านึ่งๆๆ คลุกกับน้ำตาล อันมันพองบักใหญ่เด้ แต่ว่าไส้น้อยๆ หนึ่งอยู่หั่น <laughs> ยำไปมีแต่แป้งจ้า ยำไปมีแต่แป้ง ก็สิแข็งๆ แหน่ แต่ว่ามันหอมงาเด้อพี่น้อง อันนี้นะคะ ก็จะมีโร อันนี้มันเป็นรสกาแฟแหม ข้อยก็ว่าแม่น ตอนแรกคิดว่าเป็นช็อกโกแลต เอ้า ก็ว่าสิให้ลูกกินนำ บัดนี้ลูกกินไปเนาะ บอกว่ามันเป็นกาแฟเด้อแม่จ๋า แม่จ๋า มันเป็นกาแฟเด้อ กินไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกลูก นิดเดียว กินไปเลย ช่วยๆ กันกิน เดี๋ยวมันไม่หมดนะจ๊ะ ถ้าแม่กินคนเดียวสี่ก้อนนี้อ้วนนะคะ อ้วนนะคะ ก็เดี๋ยวซอยกันกินเด้อพี่น้องป้องปาย มันสี่อันนี้มันเท่าไหร่นะ 20 30 เนี่ย จำบ่ได้ ลืมแล้ว ตื่นมาไม่มีอะไรมากค่ะ นำกาแฟก่อนอันดับแรก นำกาแฟแล้วกวาดเฮียน ถูเฮียนนะคะ ซักผ้าค่ะ ตอนนี้เสื้อผ้าเสร็จแล้วยังไม่ได้ไปตากนะคะ ขอเวลามาพากย์เสียงใส่เสียงเนี่ยก่อนเด้อค่ะพี่น้องป้องปาย ต่อไปก็สิได้ไปใส่ปุ๋ยอันนั้นผักอ้อยเยาะแอะแยะหน้าบ้านจ้า เพราะว่าฝนตกค่ะ น้ำฝนมันก็สิขังลงไปในอันกล่องโฟม กล่องโฟมข้างล่างเนาะ บัดทีนี้น้ำปุ๋ยมันก็สิออก มันเป็นน้ำใสๆ อยู่ประมาณสี่ห้ากล่องแล้ว เดี๋ยวข้อยสิไปใส่ปุ๋ย มันจะได้งามๆ เนาะพี่น้อง นี่เป็นรสกาแฟ ข้อยว่าเป็นช็อกโกแลต โอ้ เสียดาย ไม่เป็นไร ให้ลูกกินได้ ลูกอันมะปรางสงสัยสิกินอันนี้แหละ นางก็บ่นอนเบิดมื้อเด้กะเว็น บัดทีนี้นางขึ้นไปตอน 6 โมงจั่งใดนางหลับฮอด 3 ทุ่ม น้ำก็บ่อาบ ฉันก็เลยได้ไปปลุกลูกมื้อคืน ลูกอาบน้ำ อาบน้ำพะนะ พุ้นน่ะ บัดลูก 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนอนค่ะ ถ้าลูกกินกาแฟ <laughs> เด็กน้อยเนาะพี่น้อง บ่เป็นหยัง ปิดเทอมไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ลูกบอก นำเลยลูก นำเลย บอกให้ลูกนำ <laughs> กินไปเลยลูก ไม่เป็นไร แม่คอนเฟิร์ม เชื่อบ่พี่น้อง จาม อันหันไปจามไฟดับ <laughs> หลอดไฟไลฟ์สดข่อยดับเสย ไม่เป็นไรค่ะ ต่อค่ะ เอาแบบมืดๆ นี่แหละพี่น้อง บ่เปิดไฟดอก แต่ว่ามันสิค่อนสิแจ้งและล่ะ ตี 5 ก็สิ 6 โมงแล้ว ไม่เป็นไร แต่ว่าเปิดประตูไม่ได้นะคะ ข้างบ้านสูบยาค่ะ สูบบุหรี่ เหม็นเหม็น พี่น้อง ข่อยเปิดประตูบ้านบ่ได้เลย ก็สิเว้าว่านินทาเพิ่น บ่แม่นค่ะ เว้าให้ฟัง สูบยาสูบดูดู ข่อยเปิดประตู ข่อยเปิดไปในยามใดพ้อโลด พ้อกลิ่น โอ้ ข่อยสิเป็นลม หายใจบ่ทั่วท้อง ข่อยได้กลิ่นบุหรี่แล้ว บ่ได้เว้าพื้นเด้อ เว้าให้ฟัง เว้าหมายถึงว่าคนดูดบุหรี่ คนดูดบุหรี่เขาเจ้าก็หอม แต่ว่าเฮาน่ะมันบ่ได้ มันบ่ผ่านค่ะ คือว่า <laughs> หายใจบ่ออกค่ะ วงเล็บเหม็นค่ะ พะนะ เว้า มื้อวานเว้าพื้นคางคก มื้อนี้